กระบวนการในศาลเนี่ยมันไม่ใช่แค่ยื่นเอกสารแล้วก็จบกันไปนะ แต่มันคือความใส่ใจในทุกๆ ขั้นตอนเลย การที่เราละเลยอะไรไปนิดเดียว มันอาจจะส่งผลร้ายแรงแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่สำคัญมากๆประเด็นหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องการทิ้งฟ้องและผลกระทบของมัน ต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้เป็นการกลั่นเอาสาระสำคัญ มาจากคำบรรยายในชั้นเรียนวิชากฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งในศาลชั้นต้น เพื่อให้เราเห็นภาพรวม และก็เข้าใจแก่นของเรื่องนี้ได้แบบชัดๆเลย โอเค เรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของคดีแพ่งสามัญกันก่อน จะได้เห็นเส้นทางทั้งหมดของคดี ก่อนที่เราจะไปลงลึกในแต่ละจุด หลักๆ เลยนะ คดีแพ่งทั่วไปเนี่ยมันจะเดินไปตาม สี่ สเต็ปนี้แหละ เริ่มจากโจทก์ไปยื่นฟ้อง พอจำเลยรู้ตัวก็ต้องมายื่นคำให้การสู้คดี จากนั้นศาลก็จะมาดูว่า เอ๊ะตกลงทะเลาะกันเรื่องอะไรบ้าง ที่เราเรียกกันว่าการชี้สองสถานนั่นแหละ และสุดท้ายก็คือขั้นตอนการเอาพยานหลักฐานมาสู้กัน นี่คือโครงสร้างหลักๆ ที่ต้องเข้าใจเลย ทีนี้เรามาเจาะลึกกันที่จุดสตาร์ทของทุกคดีเลยดีกว่า กระบวนการทางกฎหมายทั้งหมดเนี่ยมันจะยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะ ถ้ายังไม่มีการยื่นคำฟ้องอย่างเป็นทางการต่อศาล คำฟ้องมันก็เหมือนเสียงปืนที่ดังขึ้นเพื่อเริ่มการแข่งขันนั่นแหละ มันคือการที่โจทก์ไปบอกศาลอย่างเป็นทางการเลยว่า เนี่ยผมถูกโต้แย้งสิทธิ์เรื่องนี้นี่นะ แล้วก็อยากให้ศาลช่วยบังคับให้หน่อย สิ่งที่สำคัญมาก ๆ ในเรื่องคำฟ้องคือกฎหมายเขียนล็อกไว้ชัดเจนเลยนะ ว่าคำฟ้องที่สมบูรณ์ต้องมี สาม ส่วนนี้ ขาดอันไหนไปไม่ได้เด็ดขาดก็คือ สภาพแห่งข้อหา หรือว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นคำขอบังคับ หรือสิ่งที่อยากให้ศาลสั่งให้ และสุดท้ายคือข้ออ้าง หรือก็คือข้อเท็จจริงที่มา support เรื่องราวของเรา และ keyword ที่สำคัญที่สุดของ สาม องค์ประกอบนั้น คือทุกอย่างต้องแสดงโดยแจ้งชัด ถ้าเขียนมาแบบอ้อมอมแอมบรรยายฟ้องไม่เคลียร์นะ อาจจะเจอปัญหาใหญ่ตั้งแต่เริ่มเลย คือฟ้องอาจจะกลายเป็นฟ้องเคลือบคลุม แล้วศาลก็ยกฟ้องไปเลยก็ได้ เอาล่ะ มาถึงหัวใจของเรื่องในวันนี้กัน แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าตัวโจทก์เองเนี่ยแหละที่เป็นคนเริ่มคดี แต่กลับละเลยไม่ยอมติดตามคดีของตัวเอง เรื่องนี้กฎหมายเรียกว่า การทิ้งฟ้อง การทิ้งฟ้องเนี่ยมันไม่ใช่แค่การไม่มาศาลเฉยๆนะ แต่มันคือบทลงโทษรูปแบบหนึ่งเลยสำหรับโจทก์ที่เพิกเฉยไม่ใส่ใจคดีของตัวเอง ทั้งๆที่เป็นคนไปเริ่มเรื่องไว้แท้ๆ ทีนี้มาดูกันว่าบทลงโทษที่ว่าเนี่ยมันส่งผลกระทบทางกฎหมายรุนแรงแค่ไหนกันเชียว ผลของมันมีสองระดับเลยนะ อย่างแรกคือผลในทางปฏิบัติ คือศาลจะสั่งจำหน่ายคดี พูดง่ายๆก็คือเอาคดีออกจากระบบไปเลย แต่ผลที่มันลึกกว่านั้นคือผลในทางกฎหมาย คือมันจะลบล้างผลแห่งการยื่นฟ้องทั้งหมดที่เคยทำมา คำถามสำคัญมันเลยเกิดขึ้นตรงนี้แหละว่า อ้าว ถ้ากฎหมายบอกว่าการยื่นฟ้องมันถูกลบล้างไปจนหมดสิ้นเลย แล้วไอ้ผลของอายุความที่มันเคยสะดุดหยุดลงตอนที่เรายื่นฟ้องครั้งแรกไปล่ะ มันจะเป็นยังไงต่อไป และนี่แหละคือกับดักที่ร้ายแรงมากๆ ที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง มันคือจุดเชื่อมโยงระหว่างการทิ้งฟ้อง กับเส้นตายทางกฎหมายที่เรียกว่าอายุความ กฎหมายเขียนคำตอบไว้ชัดเจนมาก ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บอกเลยว่า ในกรณีที่มีการทิ้งฟ้อง ให้ถือว่าอายุความไม่เคยสะดุดหยุดลง แปลเป็นภาษาง่ายๆ ก็คือ เวลาที่เคยหยุดเดินไปตอนยื่นฟ้องครั้งแรกน่ะ มันจะถูกลบทิ้งไปทั้งหมดเลย เหมือนไม่เคยเกิดขึ้น ผลที่ตามมาคือความเสียหายที่อาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะ เพราะมันเท่ากับว่าโจทก์ไม่เคยได้ประโยชน์จากการที่อายุความเคยหยุดเดินให้เลย และถ้าตอนที่จะกลับไปฟ้องใหม่ มันดันปรากฏว่าคดีขาดอายุความไปแล้ว ก็เท่ากับว่าจบเลย สิทธิในการเรียกร้องนั้นจบสิ้นลงทันที นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่าความขยันความใส่ใจในกระบวนพิจารณา มันสำคัญขนาดไหน มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว เราก็ได้เห็นภาพตั้งแต่การเริ่มคดีไปจนถึงผลลัพธ์ที่ร้ายแรงที่สุดที่เกิดจากการละเลย บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือ ความขยันหมั่นเพียรในการดำเนินคดี คือหัวใจสำคัญอย่างยิ่ง การกระทำที่ดูเหมือนเป็นการเพิกเฉยเล็ก ๆ น้อยๆ เนี่ย มันอาจจะนำไปสู่การสูญเสียสิทธิ์ในการฟ้องร้องไปแบบถาวรได้เลย ถ้าต้องการอ่านสรุปคำบรรยายฉบับเต็ม และสำหรับใครที่สนใจ ก็สามารถทักข้อความเข้ามาสอบถามราคา และรายละเอียดกันได้เลย